5 เคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ในปี 2020 เลย ข้อ 1 เลยนะคะ positive self talk นั่นก็คือตัวเราจะต้องสื่อสารกับตัวเราด้วยคำพูดดีๆ คำพูดที่มีพลัง ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่ทรงพลัง อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องพูดและสื่อสารกับตัวคุณเองด้วยคำพูดบวกๆ เช่นนะคะ คุณต้องพูดกับตัวเองว่าฉันคือคนยอดเยี่ยม ฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันคือคนที่มีพลัง จิตใต้สำนึกนะคะ เขาจะจำในสิ่งที่คุณสื่อสารกับตัวคุณ แล้วมันก็จะแปลผลออกมาที่การกระทำแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 เลยนะคะ positive visualization ค่ะ นั่นก็คือการสร้างจินตนาการภาพที่เราต้องการ ภาพที่เรามีชีวิตที่มีความสุข ภาพที่เรามีสุขภาพดี ภาพที่เรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วชีวิตของคุณจะเป็นไปตามภาพที่คุณจินตนาการขึ้นมาค่ะ ข้อที่ 3 เลยนะคะ positive people ค่ะ บอกเลยว่าข้อนี้สำคัญมากๆ คุณเคยได้ยินไหมคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ วันนี้ถ้ามีคนขี้เกียจ 10 คน แล้วมีคนขยัน 1 คน วันหนึ่งจะกลายเป็นมีคนขี้เกียจ 11 คน เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ผู้คนที่แวดล้อมตัวคุณ ผู้คนที่คุณคบอยู่ ปรึกษาหารือเขาอยู่ มีผลกับชีวิตของคุณทั้งสิ้น วันนี้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าก็จงคบเพื่อนหรือเอาตัวของคุณไปอยู่ท่ามกลางคนที่ยอดเยี่ยม เหมือนคำสุภาษิตไทยของเราอะค่ะ ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด แต่ถ้าคบบัณฑิตบัณฑิตจะพาไปหาผลอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ จงเลือกคบเพื่อนหรือเอาตัวของคุณไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่มีพลังงานบวกๆค่ะ ข้อที่ 4 เลยนะคะ positive attitude นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกค่ะ ผลลัพธ์ในชีวิตของเรามันจะเป็นไปตามความคิดและความเชื่อของเรา ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราคิดในเชิงบวก เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จ ชีวิตของเราก็จะเป็นในทิศทางนั้น ข้อที่ 5 เลยนะคือ positive consume ค่ะ นั่นก็คือการบริโภคแต่สิ่งที่เป็นบวกๆ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงเรื่องของการเสพสื่อต่างๆ หรือว่าเสพสิ่งต่างๆ รอบตัวของเรา ทุกคนเคยได้ยินไหมคะคำว่า garbage in garbage out ถ้าคุณเสพขยะเข้าไป สิ่งที่ออกมาจากตัวคุณก็จะเป็นขยะทั้งสิ้น วันนี้นะคะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จงเสพสื่อที่เป็นด้านบวกทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในปี 2020 นี้ ถ้าทุกคนนำ 5 เคล็ดลับที่ครูอุ๋ยนำมาฝากไปใช้ รับรองว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีชีวิตที่แฮปปี้แน่นอนค่ะ